ถ้าพี่เอาตัวเนี้ยหนูจะดูเป็นประกันไม่ให้ ไม่ต้องฟักอะไร ผมซื้อให้นะ
เป้าหมายการใช้งานของเขาอะจริงๆก็คือแค่จากบ้านไปโรงเรียนเขาไปสอนหนังสือไปกลับประมาณผมว่าไม่เกิน
ครับ นักสอนหนังสือ
3 โลอะแค่นั้น
ตัวนี้ก็จะเป็นได้ดอกเบี้ยตดรถแต่ถามว่าถ้าดอกเบี้ยตัวนู้นจะถูกกว่า ตัวนี้จุดเด่นคือเป็นตัวพิเศษมาจากโรงงาน TRD ผลิตน้อยนะครับก็จะได้เบาะหนังจากโรงงานมาเลย
อืม
ได้จอศูนย์มาเลยแต่ตัวนี้จุดเด่นของมันคือ
อืม
มันจะยกขึ้นมาประมาณ 2 นิ้ว คือจากโรงงานนะครับแม็กมาให้เรียบร้อยนู่นนี่นั่น ถ้าพี่เอาตัวนี้หนูจะดูเป็นประกันไม่ให้
อืม
ไม่ต้องฟักอะไร ผมซื้อให้นะ ไม่ใช่ว่าบวกดอกเบี้ยนะ ต้องคุยกันก่อน ใช่ บางทีไปดูตามเต็นท์แถมประกัน
อืม
เขาอาจจะบอกว่าโอเคเดี๋ยวแถมประกันให้ คือเขาบวกดอกเบี้ยเข้าไปแต่เนี้ยคือผมซื้อให้เลย
อืม
แยกให้ต่างหาก หลักๆพื้นฐานคือ 1 ผมจะเน้นเป็นรถบ้านถ้าพี่ติดตามผมอยู่
อืม
ผมจะเน้นเป็นรถบ้าน
อืม
ใช่ครับ มีเล่มให้ดูทุกคัน